หอยเชอรี่
วาย
ผมจะไม่ใส่ฟินนะครับ ครับผมนี่นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับ บึงสามโคกนะครับ กว้างมากที่เดิมนะครับ ที่นี้ที่มาเล่นเครื่องบินน้ำนะครับผมแล้วก็เล่นเรือนะครับ แล้วก็เล่นฮอเล่นเครื่องบิน สาม ดี อะไรครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เล่นเครื่องบิน เอ่อเครื่องบินใหญ่ไม่ได้นะครับ รันเวย์ไม่พอ นี่นะครับ
เหมือนเราเล่นมันอะ
แล้วรอรับตรงนั้นน้องโบหลบ ก่อนเราจะเล่นนะครับ เราเจอผู้สบ ผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับ
ใช่ค่ะ
จิ้งจกตกน้ำตกน้ำ เราก็ใช้ไม้พายที่ยืดยาวที่สุดของเรานะครับ ให้มีประโยชน์ที่สุด ไม้พายนี้มันเป็นสาม ช่วงต่อมันก็เลยยาวหน่อย
แจ๋วมาก
แล้วเราสวิงช้อนเขาขึ้นมา
ถ้าแถวเอื้อมมาก
ตอนแรกนึกว่าจิ้งจกตายมันยังไม่ตายนะครับ แต่มันลอยอยู่บนน้ำ อ่ะช้อนแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เอาแล้วก็ไปเทเท
เอาไปเทไปตรงนู้น
เอ้ยอีส
ลงลูกเทลง
เทลงพลิกพลิกเคาะเคาะหน่อยหน่อย
คว่ำลงไปสิ
มันติดแล้ว
เหรอเออ
เออนั่นแหละ รอดตายแล้วเอง
ใช่เจ้าจิ้งจก
ตายเปล่า
เอาน้ำมาให้มันหน่อยเดี๋ยวมันร้อน
ตายเปล่า
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมันก็วิ่งไป
มาให้เดี๋ยวมันก็มันก็รอตัวแห้ง
ไม่ต้องน้ำแล้วเดี๋ยวมันแฉะมันเปียก
โอเค
นี่ครับไม้พายมันยาวมากเลย
ขอหน่อย
มีประโยชน์
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เออช่วยสูบหน่อยคนละยี่สิบที
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อันนี้เราก็พร้อมลุยแล้วครับเราเติมพลัง กันด้วยข้าวมันไก่เรียบร้อยแล้วอะไรข้าวมันไก่เฟินเจิ้น เฟยเจิ้น
ของผมแล้วครับ
นี่ครับ
กินไหมคะ
ซอยแล้วครับโอ้ย
กินนะ ตักของพ่อกินเลยอ่ะ
โบแก้มตุ๋ยเชียว
ลองสิ
ของผมเหรอครับ roller coaster ครับ
เราเลือกคอปเตอร์อะไร
ไปครับเสื้อชูชีพพร้อม ลุยได้ ครับตอนนี้นะครับเราก็เตรียมพร้อมลุยนะครับตัวไม้พาย ตัวไม้พายนะครับผมก็เอาตัว <coughs> ฟองน้ำเนื้อเหนียวนะครับแล้วก็มาติดไว้เผื่อว่าไม้พายตกน้ำจะได้ไม่จมนะครับผม แล้วก็เสื้อชูชีพพร้อม ไปลุยครับ สำหรับไม้พายนะครับก็ตัวนี้นะครับ เป็นสลักเอาไว้ต่อมันจะมีทั้งหมดสามส่วนส่วนตัวนี้ก็เป็นปรับนะครับเมื่อเราเปิดอย่างนี้แล้วเราจะสามารถปรับความยาวของไม้พายได้ตามที่เราต้องการเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็กดเข้าไปเพื่อล็อก นะครับตรงนี้จะเป็นเกลียวสามารถที่จะหมุนเพื่อคลายให้มันหลวมหรือบิดเข้าตามเกลียวเอ่อตามเข็มนาฬิกาเพื่อทำให้มันแน่นนะครับ โอเค นี่ครับจำลองสถานการณ์ไม้พายตกนะครับ มันก็จะไม่จม อึดอัดครับ
อ่ะ อ่ะ
ปึ๊บ
เนี่ย
แล้วก็ปรับ ความยาวไม้ให้ได้ ยืนให้ได้ท่าถนัดถนัดก่อน ปกติควรจะคุกเข่าก่อน
มันโค้งหรือเปล่าน่ะ
อึ๊บ
มันต้องนั่งเหยียดขาป่ะ
ย่า
ครับแล้วก็ยืน ท่าที่เราถนัดนะ
มันโค้งแล้วนกเนอะ
จุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็พายเริ่มได้เลย
เฮ้ยไม่เก่ง
อืม
พ่อ ระวังตกน้ำนะ แล้ว
มาส่งแล้วจ้า
ไอ้นกลง
น้องมารับลูกแน่เลย
หอยเชอรี่
วาย
ไหน
อ่ะยกมือ bye bye ก่อน
อ่า
ก็จบคลิปแล้วนะครับ
อ่าแล้วครับ
ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ